สวัสดีนะครับ อยู่กับช่องมิสเตอร์แพรนะครับผมวันนี้ จะพาทุกคนนะครับมาเล่น มาดูการเล่นปืนเลเซอร์นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับเนี่ยมันประมาณนี้ผมเดี๋ยวพาไปดู นี่นะครับ จะเห็นนะครับผมคนที่เข้าไปเล่นเขาก็จะมี เซ็นเซอร์อยู่ที่หัวนะครับ ตัวรับ damage อยู่ที่หัว ก็มันก็ จะมีปืนนะครับผมแล้วก็ยิงเข้าไปที่ เซ็นเซอร์นะครับผม ก็จะเข้าไปเล่นกันแบ่งเป็นทีมนะครับสองทีมมีน้ำเงินกับแดงนะครับผม เวลายิงเสร็จแล้วก็จะกลับมาที่ฐานนะครับ มาเติมแม็กหรือว่าเพิ่มเลือดอะไรประมาณนี้ เรารอไปดูกันว่ามันจะประมาณไหนนะครับ อันนี้เรารอคิวเล่นอยู่นะครับผม ก็นะครับผมแม่ก็เราเดินเข้ามาแล้วเราจะเจอปืนนะครับที่เขามีให้เราจะประมาณนี้นะ มีสีแดงครับฝั่งนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับผม ปืนก็จะมีคล้ายๆกันเหมือนกันนะ นี่จะมี reload มีเลือด มีพลังเลือดกับ ลูกกระสุนนะครับ เดี๋ยวรอดูรอดู นี่นะครับผมเขาบอกว่าปืนเล็กนะครับ damage 7ปืนใหญ่ปืนยาวอย่างเงี้ยมันจะ damage 5ต้องหยิบคู่กันมาครับเขาจะใส่ช่องไว้อย่างเงี้ยเราต้องหยิบคู่กันมา เพราะว่ามันจะเป็นของล็อกมันนะครับ
มัน damage ต่างกันเหรอ
เป็นเซนเซอร์ของมัน อันนี้ damage 5อันนี้ damage 7ที่เขาบอกอะ
โอ้ทำไม damage ต่างกันนะ
เวลาโดนยิงแล้วมันจะมีสั่นที่หัวมั้ง เนี่ยประมาณนี้เราเจอกับทีมสีน้ำเงินนะครับ อยู่ฝั่งโน้น
ได้ reload อ่ะ
reload ก็น่าจะตัวนี้
ไม่กระบอกนี้อยู่ไหน reload
นี่ไง ไม่มีเหรอ
นี่เหรอ
นี่มั้งเออตรงนี้มั้ง แล้วเราเจอกับทีมสีน้ำเงินนู่นนะครับ รอเลย
โอเคครับใครจะเล่นนะครับเกมแข่งสี
แข่งรอบพิเศษ นี่เราแข่งรอบพิเศษนะครับผม เปิดกล้องเป็นไง ชัวร์นะ ชัวร์ป่ะ อุ้ย ชัวร์ใช่ป่ะ
ติดแล้วอ่ะก็เนี่ยพอดีแล้ว
มันนับเวลายังมันนับเวลายัง ไม่มันนับเวลายังอ่ะ ขึ้นยัง ขึ้นเป็นตัวเลขแดงไหมอ่ะ โอเค มานะครับผม อันนี้เป็นแข่งรอบพิเศษนะครับผมว่าจะเอารอบพิเศษให้ รวมกันนะครับ ไปแล้วเปิด โอ้ย เฟิร์ส อยู่นี่อยู่นี่ ครับชาร์จปืนนะครับผมเปลี่ยนลูกกระสุนนะครับ เก็บทีละตัวครับ ไม่มีไป มาแล้วครับมาแล้วครับ เห็นแล้ว พี่ดูนี้ด้วยนะหลังอ่ะ
ผ่านไป1 นาทีครับตอนนี้ทั้งสองทีม190เท่ากันนะครับ
มาแล้วครับเห็นตัวแล้ว
คะแนนสูสีมากครับโอ้โหมันมาก
เขาไม่เอาหัวออกมานะครับ เขายิงแบบไม่เอาหัวออกครับ เพื่อที่ว่ามันจะไม่โดน balance บนหัว เฮ้ย
ห่างกัน20 แต้มนี่30 แต้มนี่แป๊บเดียวนะพลิกกันได้เลยนะครับ
โดนนะครับผมโดนยิงนะครับ
ยังเสมอ
เราต้องคอยระวังหลังให้เพื่อนนะ
ตอนนี้พอประกาศปุ๊บแดงตกใจเลยลั่นค่าใหญ่เลยนะครับไหนต้องกลับไปดูกันนะ
บนบนบน โอ้ย
เล่นละเอียดละเอียดครับเล่นให้ละเอียดหน่อยนะครับคะแนนจะได้ไม่เสียเยอะนะครับ
หลังมาพี่ หลังมาหลังมา หลังมาตัวหนึ่งพี่ เก็บไปได้นะครับตัวหลังเลยเมื่อกี้
มีเวลาเหลือ2 นาทีสุดท้ายครับสีแดง470สีน้ำเงิน370ครับยังพลิกได้ครับ100 คะแนนที่ระดับฝีมือระดับนี้ครับ พลิกได้แน่นอนครับ2 นาทีครับ
ไอ้เหี้ย อ้าว
เล่นละเอียดละเอียดตาย
ตายแล้ว
นี้นะครับไปกลับ8 แต้มเลยนะครับ ตายลบ3นะครับให้ตาย เสียเขา5
มาแล้วครับ
แล้วก็ไปเติมเลือด
เมื่อกี้ตายนะครับเราตาย
โอ้โหเสีย8 แต้มนะครับ
ไปต่อครับ
อุ้ย อุ้ย เก็บได้นะครับเมื่อกี้นี้ กล้องเกือบตก เก็บไปได้ตัวหนึ่งครับ เขาเข้ามาหลังเรานะครับ แผนเดิมนะครับ ถ้าเรายังไม่โดนยิงนะครับเลือดมันจะเพิ่มนะครับ อุ้ย โอ้หล่นเลย
พี่ตีนดูขวาสุดหน่อย
หมดนะครับ จบเกมนะครับผม ก็สนุกอยู่นะครับเพราะว่า
ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เกมไวมาก
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องมิสเตอร์แพรด้วยนะครับ